การทำบอนไซทรงเอนๆแบบนี้นะครับ เกิดจากต้นไม้ท่อนๆที่ดูไม่สวยงามแบบนี้ก็ได้นะครับเพื่อนๆ แต่ว่านะฮะเราต้องมีจินตนาการในหัวก่อนนะครับ อย่างตัวต้นไม้ท่อนนี้นะครับ ผมก็นำมายกตัวอย่างว่าถ้าเรามีจินตนาการเนี่ยเราสามารถทำได้นะครับเพื่อนๆ โดยยอดด้านบนที่เราออกแบบในหัวไว้เนี่ยนะครับแดงๆนะฮะที่วาดไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะพยายามทำให้เกิดเป็นรูปสามเหลี่ยมด้านไม่เท่าครับ เพื่อให้เกิดสมดุลนะครับของกิ่งของพุ่มนะฮะส่วนด้านล่างเนี่ยก็แทนเป็นพวกหินที่เป็นองค์ประกอบนะครับเพื่อนๆ โดยหินเนี่ยก็อาจจะไม่ได้กระจุกตัวอยู่ที่แค่โคนอย่างเดียวนะครับ อาจจะเล่นนะครับเป็นก้อนเป็นก้อนออกมานิดนึงนะครับ เพื่อให้เกิดความสมดุลให้เหมือนอยู่ในธรรมชาตินะครับแล้ววางอยู่ในสวนถาดแบบถาดแบนๆนะครับสวยๆแบบนี้ได้นะฮะ นี่นะครับเป็นการออกแบบไว้ในเบื้องต้นแบบนี้ ถ้าออกแบบในหัวแบบนี้นะครับ แล้วพยายามดัดให้ได้ตามที่ต้องการเนี่ยต้นไม้ก็จะมีความสวยงามและสมดุลเกิดขึ้นนะครับ จากตัวความคิดของเรานะครับ ลองดูนะครับ วิธีนี้เป็นวิธีการที่ดีนะครับในการสร้างบอนไซนะครับ และก็ถ้ามีกิ่งก้านที่แตกออกมาเรื่อยๆนะครับ ลองจินตนาการไปอีกนิดนึงนะครับ ถ้าเราดัดไปเรื่อยเนี่ยจะเกิดทรงพุ่มที่สวยงามครับเนี่ยฮะจะเริ่มเป็นสามเหลี่ยมนะครับ จะเป็นสามเหลี่ยมด้านไม่เท่าในรูปทรงไหนก็ได้นะครับ เพื่อนๆจะทำให้เกิดสมดุลเกิดขึ้นนะครับ อันนี้สำคัญมากเลยนะครับ ตรงนี้ นี่นะครับเป็นตัวอย่างของการออกแบบต้นไม้นะครับเนี่ยฮะลองเอาสีที่เป็นสีดำมาคลุมสีแดงนะครับ จะทำให้ดูเสมือนจริงมากขึ้นนะครับ ต้นไม้ของเราจะเกิดพุ่มเกิดทรงที่สวยงามครับ จากกิ่งที่เรามองว่าเอ๊ะจะไปแนวไหนทางไหนดีนะครับ หลายหลายคนเพื่อนๆหลายๆคนจะชอบถามว่าไปแนวไหนดีครับเนี่ยครับให้ลองคิดจากสมดุลแบบนี้นะครับเพื่อนๆลองคิดลองจินตนาการนะครับบอนไซเกิดจากการจินตนาการครับเพื่อนๆ